ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta สตรีมทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a hand.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่กับฮีโร่ลินดิสกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม ในส่วนของไอเทมของลินดิสนะครับผมผมจะขึ้นเป็น Stormy Bow มาก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นบูทกันซีซีนะลินดิสผมมองว่าใช้บูทกันซีซีเนี่ยดีละไม่ต้องใช้บูทความเร็วโจมตีนะครับ เพราะว่าลินดิสเนี่ยมันมี passive ของมันในการยิงสองทีอยู่แล้ว มันมันเป็นการยิงเบิ้ลอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะความเร็วโจมตีไม่ค่อยสำคัญสำหรับลินดิสสักเท่าไหร่นะ เอาเป็นต้านสถานะดีกว่าทุกคน เวลาโดน stun หรือโดน knock up หรือโดน slow อะไรเงี้ย มันจะได้หลุดจากตรงนั้นง่าย แล้วเราจะหาพื้นที่ยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ พอชิ้นต่อมาเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น Broken Spear นะ เอามาเร่งฟาร์ม แล้วก็เร่ง damage ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เร่งเกม gank ด้วยนะ เพราะว่ามันเพิ่มความเร็วขึ้นที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะทำให้ลินดิสเนี่ยวิ่ง gank ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นบะเป็นดาบคีมาเลยนะครับ เนี่ยพอได้สองชิ้นนี้มันเนี่ยแรงมากๆกันนะครับ แล้วเราก็ขึ้นเป็น Oni Arm อีก Oni Arm เนี่ยมัน combo กับ passive นะ เพราะว่า passive มันยิงเบิ้ลไงก็เท่ากับว่ายิงสองที บวก Oni Arm อีกก็เท่ากับว่าลินดิสยิงสามทีในนัดเดียวนะครับผมโคตรโหดทุกคน แล้วก็ออกเป็น Frenzy Tooth เลยนะเอาแบบสะใจไปเลยหรือว่าเราจะขึ้นเป็น อ่าเป็นเกาะเกิดก็ได้นะครับ ส่วนไอเทมชิ้นเนี่ย คือผมแนะนำนะ จะขายทิ้งก็ได้ แล้วก็มาออกเป็น Bow of Slaughter ก็ได้นะครับผม หรือถ้าใครอยากได้ damage ที่แรงๆก็ออกเป็นธนูใหญ่ไปเลยก็ได้นะ อันนี้มันก็จะยิงแทงแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ดูดเลือดเนี่ยเราก็ไปออกธนูดูดเลือดนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับไอเทมของลินดิสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู rune สำหรับ rune ของลินดิสนะครับ ผมจะใช้เป็นคีสิบหกนะครับ นั่นก็คือเป็น rate สิบเม็ดแล้วก็สปิริตสิบเม็ดแล้วก็เป็น Dragon Claw สิบเม็ดนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็น Rampage ก็ได้เหมือนกันแต่ผมว่าคีสิบหกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่า เพราะว่าลินดิสมันไม่มันไม่ใช่ตัวที่ยิงเร็วไง เพราะฉะนั้นน่ะความเร็วโจมตีเราต่ำเราต้องการคีบ่อยๆ เพราะฉะนั้นน่ะใส่คีสิบหกอ่ะผมว่ามันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพลังแฝงต่อนะ ในส่วนของพลังแฝงของลินดิสนะครับผมผมแนะนำนะว่าให้เป็นตายเกิดนะครับ เพราะว่าตายเกิดเนี่ยในกรณีที่ลินดิสเจอตัวล้วงเยอะๆ ผมว่าตายเกิดอ่ะมันสามารถทำให้ลินดิสเกิดมาแล้วก็มาซ่อมฟาร์มซ่อมฟาร์ม ให้เงินอ่ะมันไม่ทิ้งให้เงินของ ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่ทิ้งห่างลินดิสจนเกินไปนะ เพราะว่าตัวลินดิสเนี่ยมันเป็นตัวที่ฟาร์มไวอยู่แล้วนะครับ มันวิ่งฟาร์มวิ่งฟาร์มแป๊บเดียวมันก็รวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราออกตายเกิดมาดีกว่าครับผม มันจะได้ไม่คือมันจะได้ไม่เบรกการฟาร์มของเรานะครับ เราจะได้ฟาร์มได้เรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องถ้าเกิดเราพลาดนะครับผมประมาณนี้เนาะผมว่า จะไปใช้ผีเสื้อเนี่ยมันก็ดีแหละ มันก็ gank โหดแหละ ผมว่าแต่ว่าถ้าเราเอาชัวร์ๆเอา safe safe เนี่ยผมว่าตายเกิดเนี่ยผมว่าดีที่สุดละสำหรับลินดิสนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเซต item rune พลังแฝงที่ผมใช้นะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้มันจะมาแนะนำในทางการเล่นลินดิสฟาร์มป่านะครับผมใน patch ปัจจุบันเนาะหลายๆคนถามเข้ามาว่าลินดิสเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมมันยังเล่นได้อยู่นะครับลินดิสแต่ว่ามันต้อง เป็นคนที่ยืนตำแหน่งดีๆนะครับยืนทำ damage ดีๆยืนอ่าอย่างเช่นเราต้องเช็ค skill เขาอยู่ตลอดนะว่าเขาออก skill สำคัญอะไรไปบ้างนะครับถ้าเกิดเขาใช้ skill สำคัญไปแล้วแล้วเราโดนแล้วเราไม่แล้วเรา ไม่ตายเนี่ยเราสามารถทำ damage ได้เนี่ยเราถึงจะออกไปกล้ายิงออกไปยิงแบบสุดๆนะครับแต่ถ้ามันยังออกไปยิงไม่ได้เนี่ยอาศัยการยิง poke ยิง poke นะนั่นก็คือออกไปยิงออกไปยิง ulti ออกไปยิงกด ulti ออกไปยิงแล้วกด ulti อันนี้คือการ poke ของลินดิสนะครับ การฟาร์มสองกองก็ประมาณนี้นะลาก creep มาชนกันเนี่ยสองกองแล้วก็ใช้ skill สองฟาร์มนะครับผมผมจะพูดถึง passive ของลินดิสนะครับถ้าเกิดเข้าพุ่มเนี่ยลินดิสจะทำการวิ่งเร็วแล้วก็ทำการยิงเบิ้ลนะครับผม ส่วน skill หนึ่งของลินดิสจะเป็นการกดแล้วก็เปิด map นะครับเหมือนเราออกแหวนอะนั่นแหละแล้วก็มันจะได้ passive มานั่นก็คือเห็นปะมันจะมีวงข้างล่างอะถ้าเกิดลินลินดิสยิงครบสามทีมันจะยิงทีที่สามเนี่ยมันจะระเบิดนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับส่วน skill สองของลินดิสจะเป็นการโยนกับดักไปนะครับแล้วก็จะกับกับดักเนี่ยจะมองไม่เห็นด้วยนะแต่แต่ถ้าศัตรูเขาไม่เหยียบเนี่ยมันก็จะทำการ slow แล้วก็ระเบิดนะครับผมแล้วก็เปิด map ด้วยนะครับส่วน ulti ของลินดิสเนี่ยจะเป็นการ กดไปแล้วจะเป็นเงาของลินดิสพุ่งไปฟันนะครับผมก็เหมือนเป็นการยิงปกติได้เลยนะก็คือ เงาของลินดิสเนี่ยจะทำให้ติด passive ของ skill หนึ่งด้วยนะนั่นก็คือถ้าเกิดเรายิงธรรมดาไปสองครั้งแล้วถ้าเราปล่อยเงาไปเนี่ยเงาไปตบปั้มแล้วก็ passive skill หนึ่งก็จะระเบิดเลยนะครับผมมันใช้ combo กันได้นะมันเหมือนการยิงธรรมดานั่นแหละ โอเค มาลินดิสเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้ฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มเยอะๆเลยนะไม่ต้องไป gank อะไรเยอะนะแต่ถ้า gank ได้ก็ gank นะครับถ้าเพื่อนชงให้ได้นะเราก็ค่อยไป gank นะครับผม เน้นเก็บ object นะครับเพราะว่าลินดิสเนี่ยมันเป็นตัวที่เก็บ object ค่อนข้างที่จะไวมันเป็นตัวที่ฟาร์มไวแล้วมันก็ฟาร์มไม่ค่อยเสียเลือดนะเพราะว่า มันยิงแรงไงมันยิงแรงแล้วมันก็ยิงไกลนะครับผมเนี่ยไม่ค่อยเสียเลือดสักเท่าไหร่นะเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกกับพุ่มนะเพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้าพุ่มเราก็จะยิงเบิ้ลสองทีไงมาช่วยให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ โอเคจากนี้เราอาจจะมาปิดได้นะต้องดูดีๆนะครับอเลเตอร์เนี่ยอาจจะมีจับนะ เคลียร์กลางไปเลยครับผมเพราะว่า mage เราก็อยู่บ้านนะครับเล่นลินดิสแต่ผมว่ามันต้องเคลียร์กลางนะครับเคลียร์กลาง tag wave เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันต้องรวยไงถ้าเกิดมันไม่รวยเนี่ยมันยิงไม่เจ็บนะมันยิงแล้วเขาไม่ถอยไงเนี่ยเนี่ยอันนี้คือการยิงโป๊นะครับยิงแค่นี้แล้วก็ถอยเลยอย่าไปไล่ยิงจนมัน สุดนะครับเพราะว่า ลินดิสเนี่ยถ้าเกิดในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้ายังไม่มีของเนี่ยมันก็จะยิงไม่แรงนะครับแต่ถ้าได้ Broken Spear แล้วก็ได้ดาบคีมันเนี่ยโอ้โหยิงโคตรแรงทุกคนตอนนี้เพื่อนเรามีบวกอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับ อ่า ไปได้ไหมอันนี้คือเราไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำอย่างอื่นนะครับนั่นก็คือการฟาร์มนะครับ เราแค่ฟาร์มถ้าช่วงต้นเกมเรายังทำเกมไม่ได้เราก็ต้องฟาร์มนะครับผมโอเคอเลเตอร์เนี่ย น่าจะใช้จับไปกับข้างบนแล้วนะครับเพราะว่าเขา gank ข้างบนไปแล้วรอบหนึ่งไงโอเค เขาก็ไม่น่าจะมีจับแล้วก็ฆ่าได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคแต่มาดิโอเคซูเปอร์แมนตายนะครับเราต้องถอยแล้วนะ อ่าเรายิงอยู่ห่างๆนะครับผมลิกเตอร์เนี่ยโอเคเขาไม่เข้าผมแล้วสวย ผมต้องออกจากตรงนี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพุ่งใส่ผมนะ ยิงอยู่ไกลๆนะครับผมโอเคผมว่ามันไม่น่าจะยิงได้แล้วล่ะ เพื่อนไว้อะไรนะครับผมโดนจับงี้ก็ไม่น่ารอดนะโอเคกด skill หนึ่งเปิด map ไป โอ้โหไม่ได้แล้วทุกคนพอละได้เท่านี้แหละทุกคนมัน เล่นมากกว่านี้ไม่ได้ละเดี๋ยวผมจะตายแล้วนะ ไอ้ตรงช็อตนะที่ผมกล้ายิงอาเลเตอร์ต่อให้อาเลเตอร์จับผมนะเทลอ่ะก็ไม่สามารถยิงผมได้นะเพราะว่ามีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งนะครับผมเพื่อนผมก็สามารถช่วยผมได้นะผมก็เลยกล้ายิงกล้าแลกนะครับผมแล้วผมคิดว่าอาเลเตอร์เนี่ยใช้ skill ไปกับข้างบนแล้วเพราะว่าข้างบนอ่ะมันมีคนตายคนหนึ่งนะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะโดนอาเลเตอร์จับนะครับผมมันเป็นการอ่านเกมนะครับผม อย่างเงี้ยคือเขาน่าจะมีจับแน่ๆนะอาเลเตอร์เพราะว่าจับตรงกลางไปเมื่อกี้เนี่ยหลายวิแล้วแหละมีจับแล้วแหละตอนเนี้ย เราก็ไม่เล่นนะครับเพราะว่าเขามีจับไงต้องรอให้เขาไปจับคนอื่นก่อนแล้วเราก็ค่อยเล่นนะครับผม โอเคเราก็เคลียร์มังกรเล็กไปนะครับแล้วเราก็ไปแท็กกลางต่อนะครับฟาร์มเยอะๆตอนนี้เงินผมรวยมากๆเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวผมมีของเนี่ย carry อ่ะฝั่งฝั่งเขาอ่ะยิงสู้ผมไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นวิปหรือว่าจะเป็นเทลอ่ะถ้าผมได้อยู่ในพุ่มอ่ะเขายิงสู้ผมไม่ได้แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเทลกด skill หนึ่งผมแค่ถอยนะ พอเทล skill หนึ่งหมดเทลก็สู้ผมไม่ได้ละ ส่วนวิปก็แค่ไม่โดน skill stun มันนะครับ ถ้าโดน skill stun มันเนี่ยผมก็น่าจะตายแหละ โอเค อันนี้คือเราก็ลองมาเล่นบนดูนะครับเผื่อว่าแก๊กเขาจะดึงได้นะครับเพราะว่า creep ป่าเราก็ไม่มีไง creep กลางเราก็กำลังกระชนนะครับโอเคผมว่ามันไม่ได้ละ เนี่ยได้เท่านี้นะครับ ยิงอีกทีนึงโอเค ถ้าโดนเทล stun หรือวิป stun เนี่ยผมก็อาจจะตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีตัวแท้งมาเล่นให้ข้างบนแล้วอะเราก็ถอยดีกว่าทุกคนเราอย่าไปยืนแช่นะ เพราะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปยืนแช่อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เงินเราไม่เดินไงพอเงินเราไม่เดินอ่ะมันเหมือนว่าเราไปยืนแช่เลนฟรีๆอ่ะแบบรอช่วยเพื่อนหรือรอทำ damage อ่ะมันคือมันเป็นการที่ไปยืนฟรีอ่ะทุกคนมันก็เลย เงินเราเนี่ยมันต้องไหลขึ้นไหลขึ้นอยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดเราเล่นตัวแบบต้องใช้ของอ่ะอย่างลินดิสอย่างเงี้ย โอเคผมจะช่วยเพื่อนเพื่อโอเคได้นะ ตายอยู่ดีทุกคน อ่าห้านาทีแล้วนะเราอาจจะยิงปั๊มอ่าฮ่าผมจะกลับยังไงดีวะเนี่ยซุปมันมาตรงนี้ด้วย โอเคผมว่าเราน่าจะต้องมอบทุกคนเราทำเท่าที่เราทำได้นะครับโอเค กดเกิดมาเลยนะ เนี่ยพอเราตายเรากดเกิดมาเลยถ้าเกิดเรายังมีเกิดอยู่นะ ไม่ต้องรอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเข้าไปเราเลเวลสิบแล้วอะเรารอนานนะ โอเคข้างล่างเนี่ยไม่น่าจะเล่นได้นะครับผมอาจจะแค่เคลียร์ creep พอนะ โอเคแค่เคลียร์ creep แหละทุกคน ไม่น่าจะไปตามเขาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวโดนอเลเตอร์จับนะตอนนี้ข้างบนน่าจะ ได้ป้อมนะครับเพราะว่าเขาลงมาเล่นล่างสามคนเลยนะเมื่อกี้นะ ถือว่าเขามาไล่จับผมเยอะเกินไปนะครับ ทำให้เพื่อนเราก็ได้ฟาร์มนะแต่ก็ไม่ได้ป้อมอยู่ดีว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะ ตีสามหลุมตรงนี้เสร็จตีปูเสร็จแล้วเราก็ไปตีมังกรใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะหาช่วงจังหวะเล่นบนนะ โอ้โหลิกเตอร์เองยังมาแย่งอ่ะโหผมไม่คิดว่าเขาจะแย่งหมดทุกคน ไม่งั้นผมรอกดพันนิดละ โอเคมังกรนี่ก็ยิงไปจะเดินไปไหนวะเนี่ยมังกรเดินมั่วไปเลย <laughs> ผมยิงทางนี้เดินนะออกขวาเฉยเลยยังงง โอเค ถ้าแก๊กดึงได้ก็น่าจะได้แหละทุกคน โอเคผมว่าเราน่าต้องแยกย้ายนะเล่นบน <laughs> ไปเพื่อนอยู่ไปซาต้าจะเล่นปะ โอเคผมจะขึ้นไปตรงมีอาร์มเลยนะ เอามาเร่ง damage ทุกคน ว่าเราต้องแยกย้ายนะเลนล่างก็ดันเข้ามาลึกนะแล้วอาเลนก็ตายด้วยนะ ถ้าเกิดเรามาจ่ออยู่บนนานๆเนี่ยป้อมล่างป้อมสองเราอาจจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหดีนะผมไม่โดนถ่ายนะ มาอะไรยังไงแล้วยังไงต่อล่ะแล้วยังไงต่อนึกว่ามีอะไรอะโธ่ เมื่อกี้นี้คือเขาแอบอยู่พุ่ม อ่าตรงระหว่างทางมาป้อมกลางนะครับผมดีนะที่ผมไม่โดนติเขาถ่ายนะเขาน่าจะถ่ายพลาดแหละ เดี๋ยวเราต้องไปไล่ wave ล่างก่อนนะกด skill หนึ่งเช็คลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์เขาเห็นเราเห็นเนี่ยเขาก็ต้องออกอยู่แล้วนะเขาก็คงไม่ยืนจ่อหรอกเนี่ยเราก็ยิงไล่ไปมันก็มีปัดดาบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็เก็บแดงเคลียร์แดงไปนะเก็บแดงเคลียร์แดง ถ้าเกิดเฮ้ยเขาตีมังกรเล็กอยู่ทุกคนเราก็ไปแย่งนะครับผม โอเคป้อมล่างก็จะพังแล้วนะ อาจจะเล่นป้อมล่างก่อนนะทุกคน ข้างบนเพื่อนเราน่าจะกันได้นะมันเป็นเอลสูกับซาต้า อันเลนไปตีป้อมแล้วตอนนี้ผมเปิด dark ได้นะแต่ต้องให้อันเลนแทงนะครับผมแต่ลิกเตอร์อยู่ตรงนี้ว่ะทุกคนเราฆ่าได้ปะเนี่ยเอ้าได้ดิถ้ามาอย่างเงี้ย เรียบร้อยดิยิงยิงครับผมตาม ตามตามงานตามงานกดไปเรียบร้อยระเบิดตาย เราเอา dark ได้นะแต่ว่าต้องให้อาเลนแทงนะครับผมถ้าผมแทงเองผมว่าจะตีไม่ไหวนะผมไม่มีดูดเลือดอะ โอเค <laughs> อาเลนไม่แทงหมดทุกคนไม่เป็นไร คือลินดิสเนี่ยถ้าเกิดอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ลินดิสหรอกทุกตัวทุกคนป่าทุก ป่าทุกตัวถ้าเกิดมีคนแทงให้มันจะตี dark ได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแทงเองเนี่ยเราจะตี dark เบาลงไป สี่สิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละมันจะทำให้เราเคลียร์ช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนแทงง่ายกว่าเนาะ ตายดิ <laughs> ยิงสามทีทุกคนแตกตอนนี้ผมยิงโคตรแรงเห็นปะ ยิงแรงจัดจัดยิงแรงจัดจัดเรียบร้อยโอเค มา ต่อเลย ป้อมนะ ผมป้อมนี่น่าจะได้ เขากดเกิดมาสองคนว่ะทุกคนนั่นก็คือโลกิกับไอวิปนะครับผม แต่ไม่เป็นไรเขาไม่น่าจะมาแหละ โหเมื่อกี้นี่ผมยิงโคตรแรงทุกคนยิงทีสามพันแล้วยิงเบิ้ลด้วยนะ <laughs> โอเค มังกรมาก็เกิดแล้วก็เคลียร์นะครับ ดูดิตัวมันเคลียร์เร็วปะ แล้วก็เคลียร์ wave บนก่อนนะ เพราะว่า wave บนชนนะครับ โอเค คือฟาร์มอยู่ตลอดอะผมอะเดี๋ยวผม warp ก่อนนะ โอเค ผมจะออกเป็นธนูใหญ่เลยนะ เพราะว่าผมต้องการดูดเลือดแล้วไง แล้วก็ต้องการ damage ด้วยนะ ในการยิงแท้งนะครับผม เพื่อนเรา โอ้โห เพื่อนเราแห้งว่ะทุกคน โดนวิปยิงหมดเลยเหรอ ผมไหวนะกับวิปอะ โดน stun ว่ะทุกคน มาดิ แรงนะ โอ้โหเขาก็แรงเหมือนกันว่ะทุกคน ผมเกือบเดี้ยงว่ะ แต่ไหวอยู่ แต่ไหวอยู่ โอเค เห็นปะผมยิงแรงกว่ากว่าวิปเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันยิงเบิ้ลไง มันยิงทีนึงมันออกสามที เพราะว่าผมมีโอมิอาร์มด้วยอะวิปมันยิงสู้ผมไม่ได้แน่นอน แล้วถ้ายิงผมมีดาบแดงด้วยนะ ผมยิงวิปสามทีวิปตายแน่นอน ทุกคน ถ้าเกิดเขากดดูดเลือดเนี่ยก็อาจจะสี่ทีอะ <laughs> โอเค เอา dark เถอะเนาะ ผมยังไม่อยากตี dark ตอนนี้นะ ถ้าเกิดผมตีแล้วผมเจ็บเนี่ย แล้วเขามาแย่งเนี่ย ผมว่า ผมอาจจะตายได้นะครับ มันอาจจะ fail นะ เขาไม่ tank dark ให้ผมเลยวะ ผมจะยิงเองดีไหม แต่ว่าวิปมันไม่โผล่บนนะ ถ้ายิงแล้ววิปมาเซอร์ไพรส์ที่ผมตายอีก ไม่เอาเดี๋ยวทุกคน เนาะ เอาชัวร์ดีกว่า อืม ถ้าเป็น patch เก่าเนี่ย คือโอมิอาร์มันได้ดูดเลือดได้ไง เพราะว่าผมยิงไปละ ตีไป ตีไป ไล่ตี ไล่หวด ไล่บี้ โอเค แตกสอง ลิกเตอร์ยังไงดีอ๋อถึกไหมล่ะเองอะเองถึกเหรอ ถึกเหรอเอายังยังดิ้นอยู่ โอเค หลบ stun นะครับผม ยิงเข้าไปปาดเข้าไปปรัด หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามไปยิง ตามไปนวด โอเค เอลสุซูมครับผม สวยฮะ เราได้ไฟเดทูนและยิงโคตรแรงทุกคนตอนเนี้ย เคลียร์ wave บนกันอาเรนไปดัก creep ว่ะทุกคนทำสวยอยู่ ไม่รู้ว่าโดนซูเปอร์แมนปะนะ แต่ผมมันคงไม่ไปอ่ะ อ่า ไปช่วยหน่อยก็ดีหรือเปล่า น่าจะไปทันแล้วนะ ตีมังกรแล้วกัน แล้วอาจจะไปเอา dark นะครับผม เพราะว่าเราควรที่จะได้ dark แล้วนะ ของมันตันแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมยิงเองเลย ไม่ต้องให้เพื่อนแทงก็ได้นะ โอเค ผมน่าจะยิงได้แหละ เพราะว่าวิปตายอยู่นะ โอเค เราน่าจะได้ dark ชัวร์ๆ จริงๆอะ dark ได้ตั้งนานแล้วนะ ถ้าเลนแทงให้ผมอะดูดิ ผมยิงแป๊บเดียวแหละ ตาย ไม่ถึงห้าวิ <laughs> ไม่ถึงสิบวิอะ ยิงตายแล้ว dark โอเค ไล่เคลียร์ ไล่เคลียร์ในป่าให้หมดดูดิ ฟาร์มแบบไม่เสียเลือดอะทุกคนดูดิ <laughs> ตาย เฮ้ย ไอซูเปอร์แมนยังไงวะน่ะ ไปทำอะไรเพื่อนผมอะมันไถว่ะ มันไถเพื่อนผมว่ะ ตามไปดิครับ ตามไปยิงครับผม ยิง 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 ถึงนั่นเหรอ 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 เรียบร้อย ละลายครับผม วิกเตอร์นะ วิกเตอร์ไล่เพื่อนเรา โหอเลเตอร์มาทุกคน โอเค สวย อเลเตอร์เขาไม่ตามผมนะ เขาตามวิปนะ สวยดิ เรียบร้อย ตามเก็บงานทุกคน เวลาวิ่งไปไหนก็พยายามเปิด skill หนึ่งไว้นะ เผื่อเขาอยู่ในพงในพุ่มนะครับผม เพื่อนเราไม่ไล่นะครับ อืม มันต้องไล่นะ อุ๊ย โอ้ย ไม่โดนจับทุกคน โอ้โห รอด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  เดี๋ยวผมอาจจะปล่อยมังกรบนนะ เพราะว่าเพื่อนเราก็ใกล้เกิดแล้ว ปล่อยมังกรบนแล้วเราก็จะไม่ดันบนนะครับผม ก็เราจะติ๊กบอกให้เพื่อนแบบไปดันกลางดันล่างอะไรประมาณเนี้ย โอเค เพื่อนเราไม่มาบนนะ ผมจะยังไม่ดันนะ จะเรียงคีปบนไว้นะครับผม หนักเลยซาต้า <laughs> โอเค buff มังกรเล็กเนี่ยก็ก็ค่อนข้างดีสำหรับลินดิสนะ เพราะว่ามันวิ่งเร็วไง แต่ว่าเพื่อนบวกกับทุกคนต้องไปช่วยเพื่อนนะ ไอ้ซูเปอร์แมนนี่มันมีปัญหาวะ มันมีปัญหา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ไอ้นี่จับไปแล้วแน่นอนทุกคน ซูเปอร์แมนมา โอเค สวย ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปหาเลือดก่อน เพื่อนเราจะเล่นนะ โอ้โห ลิกเตอร์มาทุกคน โอ้โห แล้วผม โอ้โห มัน flick ใส่ผมด้วย เรียบร้อยดิ ผมน่าจะไม่รอดว่ะทุกคน หืมเอ้ย แต่ว่า แต่ว่ามัน ฝั่งมันตายสี่นี่ทุกคน โอ้โห สวยจัด ไปดิ เพื่อนจบบ้านได้นะ ไปเพื่อน ลุยป้อมกลางไปเลย มังกรเราคีปเราแบบตัวใหญ่เลยนะ เพราะว่าเราปล่อยมังกรไว้อยู่นะ เพื่อนเราน่าจะจบบ้านได้นะครับผม เนาะ ไม่น่ายาก <laughs> ลิกเตอร์เนี่ยไม่น่าจะกลับไปการทันนะครับผม จบปะ โอเคสำหรับแนวทางการเล่นลินดิสฟาร์มป่าก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครสงสัยแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม